สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรโดยเฉพาะในเรื่องของกุนขแมร์ที่มีการเคลมกันจนกระทั่งเป็นกระแสความขัดแย้งจบซีเกมแล้วนะครับก็ยังมีความขัดแย้งกันต่อเนื่องแต่ต้องบอกว่ากระแสของกุนขแมร์เนี่ยเริ่มน้อยลงซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้นี่นักมวยกุนขแมร์ก็คงจะงานเข้าอาจจะไม่มีงานหรืออาจจะมีแต่ว่าตังอาจจะได้ไม่เยอะเพราะถ้าต่อยในประเทศเขาค่าตัวมันไม่เท่ากับการต่อยมวยในบ้านเราอ่าและแน่นอนนะครับว่าทางฝั่งของกองเชียร์หรือแฟนกีฬานะก็แบนนักมวยเขมรดังนั้นก็ค่อนข้างหนักนะครับสำหรับทางฝั่งเขาก็เขาเลือกที่จะทำอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่ปากดีเนี่ยทำให้นักมวยตัวเองเดือดร้อนเราก็ไม่ได้อยากจะอะไรหรอกแต่มันมีกระแสเยอะและโซเชียลเนี่ยก็โอ้โหก็เรียกว่าบ้าตามผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทำให้เกิดความขัดแย้งหนักผลสุดท้ายนะครับก็ไปตกที่นักมวยเขาแหละรวมไปถึงเรื่องของแรงงานด้วยแต่แน่นอนนะครับว่าพี่สเลคนดีครับคนนี้เลยที่เรียกว่าเขาเป็นรองประธานกิตติมศักดิ์มวยกัมพูชาเนี่ยนะครับพี่สเลจันทรคนดีคนมีตังเขาก็พยายามอบอุ้มกุนขแมร์เต็มที่พยายามจะโปรโมทถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับอันนี้มองในมุมของคนรักชาติเขาก็รักชาติมากๆแล้วก็อยากจะโปรโมทกุนขแมร์ซึ่งแน่นอนอ่ากุนขแมร์คนละสายกับมวยไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่จะมาบอกว่ากุนขแมร์เป็นต้นแบบของเป็นต้นกำเนิดของมวยไทยเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับก็ช่วงนี้ต้องบอกว่ากระแสของกุนขแมร์เนี่ยเงียบมากๆนะครับเขาก็พยายามก็เรียกว่าเคลื่อนไหวมีความเคลื่อนไหวในการจัดรายการหรือพยายามจะทำให้กุนขแมร์โด่งดังโดยไปทำ เอ็ม โอ ยู กับมวยไทย จี พี หรือมวยไทยกรังปรีนะครับก็เป็นมวยไทยที่มีการต่อยกันอาจจะยังไม่ดังเท่าวันแชมเปี้ยนชิพแต่ว่าจริงๆคือทางมวยไทย จี พี แล้วก็วันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเขาเหมือนเป็น connection กันอยู่ใครที่เกิดว่าต่อยเก่งๆอะไรในมวยไทย จี พี เนี่ยก็จะสามารถต่อยวันแชมเปี้ยนชิพได้คราวนี้นายสเลจันทรเนี่ยก็เรียกว่า ก็พยายามนะครับโดยความที่มีตังก็ทำ เอ็ม โอ ยู กับทางฝั่งมวยไทย จี พี ซะเลยเพื่อจัดรายการกุนขแมร์นะครับกุนขแมร์คิกบ็อกซิ่ง จี พี นั่นเองซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าเขาพยายามจะทำให้มีกระแสซึ่งก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าคราวนี้ครับทางฝั่งเขาก็มีการบิดเบือนว่าเขาจะจัดรายการกุนขแมร์ จี พี อะไรประมาณนี้ทั้งๆจริงๆแล้วมันเป็นรายการของมวยไทย จี พี แต่ว่ากุนขแมร์คิกบ็อกซิ่ง จี พี เนี่ยก็เป็นหนึ่งในรายการนั้นประมาณนี้นะครับเป็น division หนึ่งซึ่งเขาก็พูดง่ายๆสื่อเขาพูดไม่หมดก็หวังจะแบบว่าสร้างกระแสรักชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่เห็นครับว่ามวยไทยกรังปรีหรือ เอ็ม ที จี พี เขาก็เป็นพันธมิตรกับ วันแชมเปี้ยนชิพ ถ้าเกิดใครต่อยเก่งๆเนี่ยอาจจะได้เลื่อนชั้นไปต่อย วันแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งต้องบอกว่าเรตติ้งของ วันแชมเปี้ยนชิพ ดีมากๆแล้วก็แน่นอน วันแชมเปี้ยนชิพ ก็มีอีกรายการหนึ่งคือ วันลุมพินีซึ่งเรตติ้งดีกว่าละครนะครับช่องเจ็ดก็เลยแบบว่าจัดตลอดเลยเพราะเรตติ้งดีขนาดนี้ไม่จัดได้อย่างไรนะครับก็มีคนส่งข้อความไปถามทางมวยไทยกรังปรีหรือ เอ็ม ที จี พี นะครับว่ากัมพูชาทางฝั่งข่าวสื่อของเขาเนี่ยรายงานว่าทาง เอ็ม ที จี พี จะเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่าเราไม่ได้เปลี่ยนชื่อ เราแค่เพิ่ม division เหมือนกับคิกบ็อกซิ่งกลางปีแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ กลางปี เค เค จี พี นะครับก็เป็นกุนขแมร์คิกบ็อกซิ่งกลางปีอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนทางฝั่งเขาก็มีการบอกว่ามีพิธีลงนามสำหรับความร่วมมือที่จะ สร้างรูปแบบการถ่ายทอดสด เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของการถ่ายทอดสดกีฬารูปแบบใหม่ เค เค จี พี รายการแรกกำลังจะมาเร็วๆนี้ ตามนี้นะครับ ตรงนี้ฝั่งไทยก็มองว่าทางสื่อของเขาหรือโซเชียลของเขาเนี่ยพยายามจะบิดเบือนว่า เค เค จี พี เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเปลี่ยนก็คือทาง เอ็ม ที จี พี จะเปลี่ยนชื่อเป็น เค เค จี พี ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้ว เค เค จี พี ก็เป็นหนึ่งในรายการของ เอ็ม ที จี พี เท่านั้นเพราะว่ามันจะมีเยอะนะครับ เอ็ม ที จี พี ก็คือมวยไทยกลางปี แล้วก็มีคิกบ็อกซิ่งกลางปี มี เอ็ม เอ็ม เอ กลางปีอะไรต่างๆ เค เค จี พี ก็เป็นหนึ่งในรายการนั้น พูดง่ายๆนะว่าทางคุณพี่สเลเนี่ยก็พยายามเพิ่มมูลค่า ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ด้วยความที่เขารักชาติ แต่ว่าจะได้รับความนิยมมากแค่ไหนก็ต้องติดตาม เพราะว่าแน่นอนถ้ามีฝีมือก็คงจะได้เข้ารายการวัน แต่ดูแล้วรายการวันก็คงจะไม่เอานะครับ เพราะว่ารายการวันเขาก็มีมวยไทยวันอยู่แล้วมีวันมวยไทยก็ต้องติดตามกันไป คือทางวันแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ทาง เอ็ม ที จี พี เขาเป็นพันธมิตรกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เขาพยายามจะโปรโมททางกุนขแมร์ให้มีชื่อเสียงก็เพิ่มมูลค่ากันไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถไปคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ